สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถเข็นโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล3แผงนะครับ กับปั๊ม เจ้าเดิมที่ใช้นะครับเนาะแต่ว่าตัวนี้พิเศษกว่าทุกตัวคือ ตัวนี้เป็นปั๊มตัวใหม่นะครับ เป็นปั๊มตัวสแตนเลสนะครับ ตัวนี้เป็น สเปคปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มตัวสแตนเลสตัวใหม่แล้วก็ขนาดอยู่ที่1,300 วัตต์นะครับกำลังขับอยู่ที่1,300 วัตต์เนาะตัวนี้นะครับ ส่งสูงนะครับ ตัวนี้คือ H max นะครับอยู่ที่ 10 เมตรเลยนะครับ ตัวนี้ปกติมันจะตัวนี้กินกำลังไฟอยู่ที่72 โวลต์ถึง 200 โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้พิเศษนะครับ ตัวนี้มีตู้ control นะครับ ตัวนี้มีตู้ control สามารถบอกรอบบอกโวลต์ได้นะครับ ก็มี โวลต์แล้วก็วัตต์แล้วก็แอมป์นะครับ แล้วก็รอบนะครับเนาะก็กดสวิตช์ดู แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่จุ่มแล้วก็ช่วงนี้พิเศษครับเหมือนเดิมครับ ผมแยกเบรกเกอร์ไว้ให้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็น3แผงที่ลอยไว้ให้ แล้วก็ตัวนี้ก็2แผงที่ลอยไว้ให้นะครับ โดยผมใช้หัวแยกนะครับ ตัวนี้นะครับเนาะ แล้วก็มี terminal ให้นะครับ ตัวนี้นะครับผมกำลังประกอบเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองน้ำกัน เราจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันหน้างานนะครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับอำเภอลำดวนนะครับเนาะ จังหวัดสุรินทร์นะครับเนาะตอนนี้กำลังเอาปั๊มลงนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูน้ำออกกันนะครับเนาะตัวนี้เป็นปั๊ม1,300 วัตต์เป็นปั๊มตัวใหม่ของ4 นิ้วนะครับแบรนด์ก็ CTL เนาะเดี๋ยวเราไปดูว่าน้ำจะแรงขนาดไหน คอยดูกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะหย่อนปั๊มนะครับ ตอนนี้เราก็มัดใส่จันลอนแล้วนะครับ ตอนนี้สายส่งเป็นสายดับเพลิง PE แบบดีนะครับ ตัวนี้50 เมตรเนาะพี่แกมี50 เมตร สูบจากบ่อ ตอนนั้นมี submerse อยู่ตรงนั้นนะครับ จากบ่อนี้ขึ้นมา ส่งประมาณ50 เมตรไม่ไกลเท่าไหร่ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองแล้ว ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตหย่อนปั๊มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำออกกัน นี่ครับสเปคปั๊มเนาะตัวนี้เป็นตัวสแตนเลส1,300 วัตต์เนาะครับเนาะย้อนแสงนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูน้ำออกกัน สวัสดีครับตอนนี้เราก็หย่อนปั๊มลงไปแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ปั๊ม4 นิ้วนะครับ เป็นเจ้าของเจ้านี้เลยนะครับแบรนด์นี้นะครับ ตัวนี้มีให้ดูให้มีตู้ control นะครับ ตัวนี้มีให้ดูตัวนี้โวลต์นะครับ แรงดันแล้วก็ตัวนี้ขนาด ตัวนี้ก็ขนาด รอบนะครับ ตัวนี้ก็แดดเย็นแล้วอยู่ประมาณ1,900ตัวนี้ก็ กระแสนะครับอยู่6แอมป์เมื่อกี้อยู่7คือแดดมันอ่อนแล้วเนาะตัวนี้ก็รอบ800เนาะโอ้วัตต์800เมื่อกี้อยู่900เนาะมันเย็นแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถเข็น3แผงนะครับ ตัวนี้ ปั๊มจุ่มไดโว่4 นิ้วนะครับ ตัวนี้1,300 วัตต์นะครับ เป็นตัวแรงนะครับ มีตู้ control ด้วย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูน้ำออกนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับส่งไกลนะครับ100-200 เมตรได้เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ตอนเย็นนิดหนึ่งเนาะ แต่รอบมันรู้สึกว่ามัน drop ลงมาแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูน้ำออก เราไปดูน้ำออกกันปลายสาย เดี๋ยวเดินมาเบาเนาะเดี๋ยวพี่เขาว่ามันเมาเนาะ อันนี้ส่ง50 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตอนนี้พี่แกก็มีที่ประมาณ80 ไร่เนาะแกก็ปลูกพวกต้นแดงครับต้นแดงแล้วก็ต้นยางนาแล้วก็ทำนาปังแกลองก่อนแกลองอยู่ประมาณ น่าจะเป็น3 ไร่นะงานนี้3 ไร่อะนะครับ เราดู ตัวนี้นะครับเป็นสาย PE ตอนนี้ก็ เกือบเย็นแล้วครับก็ประมาณ4เท่าไหร่ตอนนี้ก็ตอนที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้น้ำเขาออกเพราะว่าวันนี้มาส่ง เย็นอยู่ครับ ตัวนี้ก็ของชอบด้วยเนาะมีหนูด้วยเนาะ ไปนะครับ ตัวนี้ไปดูแล้วครับดูตัวนี้ก็มันเย็นแล้วเนาะ สาย PE ตรงนี้ตรงโค้งก็อยากแวบนิดนึง ตัวนี้น้ำออกนะครับ น้ำออกปลายสายตัวนี้50 เมตรนะครับแต่ปั๊มรุ่นนี้ส่งไกลนะครับสเปคนี้คือ200 เมตรนี่สบายเลยนะครับ ตอนนี้ก็เย็นนิดนึงนะครับตอนนี้น้ำออกปลายสายเนาะ ตอนนี้ก็ตอนเย็นตัวนี้เป็นปั๊มแรงดันนะเดี๋ยวดูสายผมจะบีบให้ดูเห็นไหมครับสายจะพองขึ้นไปเลย ตัวนี้ก็โอ้ลม ตัวนี้นะครับ ดูน้ำออกครับตัวนี้4 นิ้วนะครับตัวนี้1,300 วัตต์ แต่ว่าตอนนี้คืออากาศมันเย็นแล้วนิดนึงเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ1,300 วัตต์ ดูน้ำนะครับ น้ำออกเนาะตอนนี้ถ่ายให้ดูสดๆนะครับ โอ้ข้าวได้น้ำเลย นานแล้ว ตัวนี้น้ำออก4 นิ้วครับน้ำฟุ้งครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับแป๊บเดียว ตัวนี้คือให้น้ำ 1,000 ลิตรต่อนาทีเลยนะครับถือว่าเยอะนะครับ 1,000 ลิตรนี่ 1,000 ลิตรต่อนาทีเลยแต่ว่าตอนนี้คือตอนนี้มันเย็นแล้วเนาะ บรรยากาศก็4 โมงเย็นแล้ว ชุดนี้นะครับคือ พร้อมใช้เลยนะครับอยู่ที่ 23,500 บาทนะครับตัวนี้เป็นปั๊มสเตนเลสแบบดีนะครับ 1,300 วัตต์เนาะแบรนด์ก็แบรนด์เจ้าที่ผมให้ดูแต่ทีแรกนะครับเนาะ พูดไม่ได้พอดีเดี๋ยว TikTok เขาแบน <laughs> นะครับผมให้ดูอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็ ลงคอยนะครับตรงนี้มันลงคอยเนาะมันจะแวบนิดนึง เราก็ไปเรื่อยๆ โอเค เราไปดูกัน เดี๋ยวเราไปดูตัวรถอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ตัวรถก็ เป็นรถเข็นแบบพับได้นะครับ3 แผงเนาะ เข็นแบบพับได้3 แผงนะครับก็เป็นสเปคเดิมนะที่เราใช้กันนะครับเนาะ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ตัวนี้ก็ มีเบรกเกอร์ลอยไว้ให้ด้วยนะครับ ชุดนี้นะครับ พร้อมใช้เลยนะครับตัวนี้คือ 23,500 บาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับเนาะ อย่างนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับรถเข็นโซลาร์เซลล์นะครับ คือผมไปส่งเองทุกที่นะครับผมจะไปส่งแล้วก็ลองน้ำให้นะครับ คือถ้าน้ำไม่ออกผมไม่รับตังค์เลยนะครับ ผมจะลองน้ำให้จนลูกค้าพอใจนะครับเนาะอ่ะ นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ผม JP รถเข็นโซลาร์เซลล์นะครับ ผม ครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ